วันนี้ทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะท่านได้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็มอบสิทธิ์ในที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนท่ามกลางความดีใจของประชาชนที่ได้รับเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเป็นอย่างไรบ้างติดตามรายละเอียดได้ในช่วงนี้สรุปข่าวรอบวันค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางไปอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีบจทมอบสิทธิ์ในที่ดินทำกินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทั้งนี้ได้ฝากถึงสมาชิกวิสาหกิจชุมชนช่องโคพัฒนาซึ่งเป็นต้นแบบที่ได้รับสิทธิที่ดินทำกินว่าขอให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขโดยรัฐบาลจะเร่งผลักดันกฎหมายจัดตั้งสถาบันบริหารจัดการที่ดินที่สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนหรือบจท.เสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อขยายผลช่วยเกษตรกรและคนยากจนทั่วประเทศเป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล